คำสวดบนคอนเพลพระก,กิ่งพระลิลพินาครั้งที่เจ็ดสิบสวันที่12รกรกฎาคม2568บัดนี้วันที่12รกรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่ข้าพเจ้าสุดาระเตรียมเฉชี่ยขอถวายเส,สังสวดสัจจะพสุปภะพระลิลและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจึงข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระลึกได,ด้มีสมาธิตัวต่อเน,นื่องครับเป็นเช่นนในบทสวดอย่างต่อเน,นื่องไม่ถอย หนึ่งบทกาพระรัตนตัยอรังสมาสัมพุทโธพระวาธรมวันตามพิวัทมสวากาโตพะตาธรรมโมธรรมนัสันสุบริปโนพะตสวกสสโฆสังฆันตังสองบทบูชาพระทติกอรังสมาสัมพุทโธสุติลังปณิพุทโตคุณิหิธรรมโนธนิรรมิิทิสติยวชิวังหังผูธรมธรรมสังารามิโตปเชมเนรัตนตยังธรรมังจรามิสุทินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมนตาจกรวาลีสุอัตราคชาตุเทวดาสัตธามัมุลีชะ สุนันตุสังคมุขทางสังเกตการม์จารุเบกิลิสิขาลาตติจันตลิเคมิมาเนติเปลาเทจันคามีตาลุวะนะคาฮันเอเคหาวัตถุมหิเขตเทพุมาเจยันตุเทวาชรัฐลวิศเมยะขาคันธรรมพนักาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวาจนตักสาธโมมีสุนันตุธรรมสวรรคารูยปนันตาธรรมสวระการโูยปนันตาธรรมสวระการโูยปนันตาสี่บทสวดปุพพะพะกานามากา นโมตัสสะภะคะวะโตอะะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะะรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะะรหะโตสัมมาสัมพุทธัะห้าบุตรสวดไตรณรนโกมนณปะทะพุทธังสนังขจามิธรรมังสนังขจามิสังขังสนังขจามิทุเตียมปีพุทธังสนังขจามิทุเตียมปีธรรมังสนังขจามิทุเตียมปีสังขังสนังขจามิตุเตียมปีพุทธังสนังขจามิตุเตียมปีธรรมังสนังเรนังขจามิตุเตียมปังตุเตียมปีสังขังสนางขจามิหกบุตรสสัจจเกลียคถา นาที่มสนังอังผู้โทมีสนหังังเินสวชินาสุริมูตุสมาที่มสนังอัญญงสังคุมีสธรรมมีสนาหนังอินสสจวชินาสุริมหูตุสาทีเมสนนังอัญญงสังคุมีสนาหังเอตินสสจักรวชินาสุริมีหูตุสภาธาเจ็บทสวดติละตับตับมานะคะท่าพูดทางนาเมลนาพูตัสนีลาจิตังธรรมังนาเมลนะพูตัวิสุทธิสาังสังขังนาเมลนพภูตัสุสีลาิริเตตังนาเมติลาตานังตนาตยังสัมมาสมโส วัตถุวิเศษสัพุตังอัญโยยานยุตตาคุณายุาวาสัพปวัตต์อสุมิตยญามิปิตเทวะยถาติทัติเอกังวิราตติตะเลสมาภเมนะโลเกกะทะจิจจิเลปจปตุพุตังคภีระยาวิสยังอาติทุทัสทั้งปิญยูหิปันติชปันติตะชนิหิวิชยาลูปังโลกามิเกหิเจกะทะจุปะละพนิยังเกสัจจิสุตุวิธิตังคุณกายะตายะนามิหิเยวะชนะตายะสมุสุวิสุตตัมปีสมุตปัสตังนะมาสีสุทธะปัสสะทัทานังปุญญะกิ ทิกานามาสมุตตมาปุณณภูมังทุกข้าพมุจรนะมุมขัสสนังคาตานังภูชาลลิเฮสุปรามังอภิภูชในยังนิพพานาสัชิกัญยญาโยปะนิสัยยะทางสัมมากิเลสัมลาโทสนะสิทธิยาจะสัตถาหุสัทูหิอัตถะกุสเลหุปเสนวนียังปะนิหิจาปิสารนังคามณียามิวาตาสมาหิตังติระตนังไสังคาละาาามหะรตินทิวังคะเนสุนมัสสมานาปูชิมัจ,จารสถิปิ สัจตังสุปัสสันนาจิตตาตัฏฐโนปาริจะลิยาสัทัลตะจะปูเยนะตัสสะสุกตินะสุขีพะเวมุเตชนะตัสสจะสัทปิสุวัตสุวัตถิโหตุโยเจธาธรรมวินัยยมหิปะมานภูโตโลกุตลาภิสัมมโยนิยโตสุโพสังปาสัทโธนิสยยจะยจยะไอยมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปัสสาทะล แปนะ้มักกะลสิทีิคาถาโยกจกามามมฮัมมาลา

โลกะจัปปะปูปกิริสสิตาสันโตสิยังสันติโยฉะตัวจัปสกวาคาตัดธรรมวิธีตังกรติสังฆังวรันตังเสียสานะมามีพุทธานุพุทธานสมัสสิลัทีติงตันเตชะสัตเทชีรสิติหุตุสันพตาริยาจวินาสเมนตุก้าบทสวดนโมกะอัตตะอาธานโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะเหสิโนนโมอุตมธรรมะสักวาคาตเสวะเตนิฐานนโมมหาสังฆ์สัตปิวิสุทธาสีลาทีติโนนโมมหาญาลาตัสลาเดลาเตสะ สาธุกิงแลบโอมากติดัสสาวัตุเตยสบินโมกรลภวนะเวขาตุอุปนิวานโมกนุาวนะสุทโหตุสมทานโมกัสัตตชินะวิมขิะสิบบทส่วมาสมัยสุดเอวัมเมสุตังเอกังสมัยมหควาสกิสุเวหาติกะปิระตุสมิงมาภะเนวะตาภิภุสกิณะสติปะจำมิเตหิภุสติหิสมิหิวาระเตหิจ่าสหิจารุกะตุหิเทวตาเยปุยนาสันิปติตาหติภะขมัตตังทัศนยะภุสังฆจักอระโคจตุนางสุทธาวัสกัยยาง อายังโ uhm, ขภควาสเกสูวิหารติกับิลาทุสมิงาวเ้าตุศกินสติปัมตหิุสหหิอารเหิทัสหิจารโกาาตุหิเทวตายปุยนสนีปติตาหุติพระขวาตังทัศนายาพิคุสังฆาจันนูนามยมปิเจนะพระขวตเตนุปสังฆมิยมอุปสังฆมิตวะพระขาวตสติเกปัญจิกะคาราพะสยมติอัตโคตาเดวตาเสิทา เซยะทาปินามาภะวะุริโสดสัมเฉชิตังวะภาหังปะสาลียะปะสาลิตังวะภาหังสัมเฉชยะเอวะเมวะสุดทาวเสสุเทวิสุอัตระหิตาภะคะวะตุปุระตุปุระหังสุอัตโคตตาเทวตาภะคะวันตังเอะอภิวาเทตวะเอกัมันตังอัทังสุเอกัมันตังตีตาโคเอกาเทวตาภะคะวะตุสันติเกอิมังค์ทังอภัสรีมหาสมัยโยปวันนัสมิงเทวกัญญาสมมาคตาอาคตามหาอิมังธามะสมัยยังทักิตาโยะอภัสราชิตะสักติ อาตโคอัปราชทิวตาภะขโตรสันติกีมังคธอภสิตันตระพิฆาโอสมาทาหังสุจิตังอัตโนอุชุกามกันสุสาราธิวันิตานิคะเฉตราวะอินทาลิยานิลคติปติตติอาตโคอัปราชทิวตาภะขโตรสันติกีมังคธอภสิเชตวะ หลังเชตวะผลีขังอินทกีหลังโอหะจามมีชาติเจรันติสุธาวิมาลาจักุมตาสุทันตาสุสุนาคติอตาโคอัปายติเทวตาพระขาวตัวสันติกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธทางสารนังคาตาเสนาเตคามิสัติอปยาภูมิปายามนุสังเทียงเทวกายังปริปูเรสันติติอตาโคพระขาภพิคุอมันเตสิเยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกาธาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหติตาธาคาตังทัสยนายภิคุสังคตะเยปิเตภิกขเวิอหิสุงอติตามัทนาอรัตนตัวสมัสสุภาเตสัมปิภคปขุมตานาอิรนต เมหังเอตาระหิเยปิตติพิขเวอเป็พวิสันติอัตนาขตมัธนาอรรันโตสัมัจจุาเตสัมปิภปภวมันตานังเอตตาภคะวัภะคะวันตานังเอตตาปรมายวะเทวาตาสนิปะิตาภวิสันติเซธาปิเมหังเอตาระหิอาจิกิสามิพิขเวเทวะกะยานังนะมะนิกิตายสามิพิขเวเทวะกะยานังนะมะนิเทสิสามิพิขเวเทวะกะยานังนะมะมิตังสุนาทาสาธุการณ์นัมสิกะโลธาปสิสามิติเอวัมภะเตติโคเตภิกขุภะคะวัตุปะจัสมุสุงภะคะวา สิโลคำโลกัสามีจะท้าผูมาต้าท่าสิตายสกิตากิริขาภาลาหิตาตัสมหิตาสปุรุสิหวาซาลีนาโลมังสับปิสัมภุรูโอธาตานะนัสาสุทธามิปัสสนมิลาภิโยป ञ จะสติเจรวาณีวันกิปิลาวัตวิตตะตอมติยิสทาสสเกสสเนลติเีวะกยาภิกันตาเดวิชนะทัพพิขาโวเตจะอาตปาปะมังกรุงสุดวาพุทธศาสนังสัตตาสสาหัสสานังไศเตสัมปตุระหุยานังอมนุสานัง

ตาสหัสาวยาคผูมากับปีละวัฒวาอิทธิมันตุชิติมตุวนาตนตุสัจสิโนมุธัพนาภิกามุภิคุณานสมิติคุณังชาสนาสาหิมาวตายาคานันตวานิโนอิทธิมันตุชิติมตุวนาตมตุสัจสิโนมุธัพนาภิกกามุภิคุณานสมิติกุณังสาตาคิลาติสหัสายาคานันตวานิโนอิทธิมตุชิติมตุวนาตมตุสัจสิโนมุธัพนาภิกกามุภิคุณานสมิติกุณัง อิเจตโซละสัสหัสะยะค้า <hey>. นันตมันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมันต้องตัวสสิโนมุระมันนาพิกระโมพิกุนันสมมิติวันนะเวสัมมิตาปัญจสัตตายะค้านันตมันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตมันต้องตัวสสิโนมุระมันนาพิกระโมพิกุนันสมมิติวันนะกุมภิโรราชาฆาหิโกเวปุลาสันิเวสนังพิโยนาสตตะสหัสสังยะค้านังปายิรูปัสติกุมภิโรราชฆาหิโกเวปโสปะคาสัมมิติมันนะปุลิมาจัติสังราชทตาละทุปัสสาสติ ขณะพนังอธิปติมหาราชยาสิสิโตผู้ตปฏิสารพาวุอินทมานามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวน้มันโตสสิโนมุธาบาภิกกรมุภิกุณาสามิตินาทักินาจติสังฆาวิรุรโหตปัสสะสติคุมภพนาอธิปติมหาราชยาสิสิโตผู้ตปฏิสารพาวุอินธมานามาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวน้มันโตสสิโนมุธาบาภิกกรมุภิกุณังสมิตินะดังปชิมจะที่สังราชวิรูปคุปัสสติ นาคานังอธิปติมหาราชยศิสิโสปุตตปิตัสสาภาโวอินธมนามหัมพลาอินิมันตุชุติมันตัววันนั้นตัสสรโนมุรรมนาภิกามุนพิคุณังสมิติงวนนอุตาราจารีสังราชากุเวโลตปัสะตติยาคานังอธิปติมหาราชยศิสิโสปุตตปิตัสสาภาโวอินธมนามหัมพลาอินทิมัตัวชุติมันตัววันนั้นตัสสรีนมุรรมนาภิกามุนพิคุณังสมิติวันนังปุริมาทิสังทัตลาทโท ทักิเนนาวิลุลากุปชิเมนาลูปะโคกุเวลรอุตาลังที่สังจัตตาโรเตมหาราชาสมันตาจตุรุทิสะทาตธรามนาอันทางสุวันเอกปิระวัทเวเตสังมายาวินโนทัสะอาคูวะจานิกาสะธามายาโุเกงกุเวกูวิภูจวิภูโตัวสหจันนาทกามาเซทศจักกินุมาทุเนมาทุจัปปามาทุโอปามัายุจัตเทวาสุโตจัตตาลิจิตาสิโนจะคันดามโพนัลโลราชาชโนสโค อาคูปัญจสิคโคเจวติมพหลูสุยวาชาาัชชะเอเตจกิจรารชนนคันธรรมภาสหราชุพิโมทมนาพิกามุพิคุดันสัมมิติวนาอัทาคูนภันมมมสสานาคาวิเสลาปันสหตันชะกากรรมภาและสัตตระอาคูปยาคสหยาติพิยามุนาตตาลทาจัจจอาคูนาคายัสสินโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสัมมิติวนังเยนะคะราเชสสาฮา,ารันติทิ่ภาทิชาปะคิวิสุทธจักคุเวหายัสเวหายัสสาเตวันนะมชัปปตาจิตตราชุปนังอิติเตสะนามัง อภัยันตานาคราชานมาสิสุปนนาโตเขมามากาสีพุทโสนะหิวจาหิอุปาวหายันตานาคาสุปันนาสารนมกัางสุพุทังชิตาวชิลหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตารวชาวเวเซเตอิทิมันโตยัสิโนกาละกัญชามหาพิสมะอสุราธานาเวคาซาเวปจิตติสุจิตติจัปะหาราโทมุนิจิสหัตสตันจัปผลิตปุตานังสภเวโรจามานกาซานะหิตาวาผลิงเสนังลหุลหุ พัทธมุปะขามุงสมาโยธานิพันธันเตพ,พิคุณาสมิติมังอาปูจเทวะปัตวีจาตโชวายโยตัฏขคามุงวรุณาวรุณาเทวะสมุจยสาสานาสหะ เมตตากรุณาเกยิกาอาคูเทวะเสถีโนทัสเตรษฐาสทากายาสพินันตวรินโนทหิมันตุชิตนมันตัวโนมตัวเสถีโนบุธมันนาภิกามมภิกุนาสเมิติมนาเวทุจเทวะสหลิจอาสมาจารุเวยามาจันทสุปนิสัทธิวจันทะมะคูปุรลกิตาสุยสุปนิสัทธิวสุยมะคูปุรลกิตานาคาตานิปุรลกิตตวะอาคูมัทวารหักะวัสุนังวัสวุสิทศสกุปะคาปุรินทะทสเตรษฐาสทากายาสพินันตวาิีโนทหิมันตุชิตนมันตัวโนมตัวเสถีโนบุธมันนาภิกา อุมาบุพานีพาสิโนอรุวรุณาสหธรรมะจะอจุตาจะอเนชกาสุริยาลุจิละอาคูอาคูวาสวัตเสินโนทัศเสตตัะชากายาสเพนันตวานิโนอิริมันโตชิติมันโตวันมัโตสสิโนมุธมนาภิกขมมภิกุณันสมิติมุนระสมานามหาสมานามโนสามมโนสุตมารคินาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกอาธาโคูฮารโยเทวายิต จาโลหิตตบสิโนปะรคามหาปะรคาอาคูเทวาสัสิโนทเซเตทัสธากายาสเปนนตนิโนอิทีิมตุชิติปโตวันนโตสัสิโนมธาบพิกามุภิคุณาสมิติมาสุกะกลุมหาอนุนาอาคูเวคณะาสาโอทัตตะคยะปะโมคะอาคูเทวาวิจักขณะสถามันตาหะรคาชามิสกาจายสัสิโนท่านายังอาคาปชโนยติสะภิวสติทเเตทัสถากายาสเปนนตนิโนอิทิมตุชิติบโตวนนโนตยสัสิโนมรธาบรพิกามุภิคุณาสมิติรรนเมิยะต มันจะอสวานิมาลติโนอาคูอทคูปะลเนมิตาราเซเตททากายาพีนตัววนิีนอิิมจิเตตวันนีัโนมระมนาิกามูจิได้สำรา เศรษฐีเทวานิกายาสภินันตวานิโนอตินามวะเยนะอคันชุงเยจเกย์เศรษฐีสัฐาปมุชาติมังคีลังโอคาตินามานาสวังทัคเมโมคาตรังนาคังจันทวัอสิตาติตังสุภมารามตโตจัปปุตตาอิธิมาโตสหัสันาคมารุติสุจัสุปะคัจมิตริมานาสหัสสภมารุกานามะมาภมารพิจติติอุปปโนชิติมันโตวันามาโตสัสสินมุนทัมราภิกามุภิกขุนันสัมมิติมุนัง สสตรภพมลกนากัมากผมมาพิจิติต อุปปนุนชิติมตวนัตโตสัตสิโนมุทภนาภิกรรมพิสมากายุยัสสัสิโสทัสเซธาอิสราอาคูปัญจิกัวัสสัตติโนเตสัตสัมมาฉาโตอาคาฮาลิโตบาลิวาลิโตเตจะสัพเพภิกันเตสินเตเทเวสภมเกเมลาชินาภิกรมมีปัสสะกนาสะมันที่ยังเอถะกนาถาพันธารากินะพันธามัทุโวสมันตาปาริวาเลธามาโวมุจิถาโคจินังอิติตาธรรมาเซโนกนาเซนังอเปสัยิปันินาตลามหัสจารังกตะวันะเพระวังยทธาปวูสกุมีโธทนาันโตสวิชุโก นัทาโซปวุจจะทวติสังกุโตอสัยยังวเสตจจะสะพังอภินญยาววคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสท้าสวเกสสตเนติเทวกายาพิคตาติวิเชนัสพิขบุตจ่าตาปามากรุงสุตวาพุทธศาสนาวิตระเคหิปะกามุงเนสังโงมันปินชายุงสภเวิชิตตสังขามาพยติตายสสิโนโมทันติสาภูเตหิภาษาวกาเตชนิสตติสิบเอ็ดบทสวดมังคลาสุตังอเซวนาจะพารนังปันทิตานาจะเซวนาปูชาจะปูชนียานังอิตามังคลเริ่มตังมังมา ปฏิรูปะเทสาวะโสจะบุเพกะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจัเอตมัะฆลุมุตตมังพาหุสจศิปะวินัยโยจาสุสิกิโตสุภาจิตาเสยวาจาเอตมัะฆลุมุตตมังมตตาปิตุอุปทานังปุตตะธารสสังฆหูอนาคุลจักกัมมันตาเอตมัะฆลุมุตตมังขนะจัธมาตริยจัยะตะขณะจัสังฆหูอนาวาชานิกรมานิเอตมัะฆลุมุตตมังอารติวิรติปปามาชาปนาจัธรรมจะสัญญโมอปปามโทจัธรรมเมสุเอตมัะฆลุมุตตมัง คารวะเจนิวตโตจัตสันตุทีจักตันยุตกาเรนะธรรมะสวรรค์เอตมาคารมุตตมันทันติจัสุว่าจะตตาสัมมะนานจัตสนังเอกาเรนะธรรมะสกขาเอตมาคารมุตมังตะปูจัพพุมจาริยะจัยะอริยสัจานะทัศนังนิพานัสิริยาจัตเอตมาคารมุตตมังพุทธสาโลกธรรมะหิจิตังยัสสนากรรมปติอโศกังวีราชังค์มังเอตมาคารมุตตมังเอตตาทิสานิกตวานาสัพพะ มาปราชิตาสัพัะโสทิงขจฉติตันเตสังมาคารุมตมันติสิบสองปุสวรัตนาปริยังกิจิวิตังอิทหวาหุรังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังเนโนสัมมาอิทิอัติสตตะทาคาเตนะอิทามปีพุทธิรัตนังปณิตังเอตินะสจีนะสุวิดหุโตขะยังวิราคารอะมะตังปณิตังยัตชัคคาสกยมุนีสมาหิโตนาตินัธมีนะสมาธิกิจิอิทามปีธรรมีรัตนังปณิตังเอตินะสจีนะสุวิดหุโตยัพุทตเจโทปาริวนาเยสุจริงสมาธิ นานันตะล e ิกัญญามาหุสมาธินาเตนะสมุนาวิชิต uh ิธัรมปิธมิและนาบริตังอิเตนะสเจนะสุบริวุตุเยปุคละอัฏฐะสตังปัสสะตาสตาริเอตานิยุขานิโหติเทระคีเนยัสุขะตาสาวะวะกเอเตสุทินานิมหัมบาลานิอิธัมปิสังเคระนาบริตังอิเตนะสเจนะสุบริวุตุเยสุปายุตานามัสสะทำมห้นานิการนิโนโคตมะสะสนัมหิเตปฏิปตะอมตังวิไครหัลธานมุทานิพุทิงพุชามนาอิธรมปิ สังเครตระหนักณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวีหุ่นตุขินาปุระนังนวังขาทีสภาวังวิรตะจิตตายติเกีภวสมิงเตขินาพิชาอวิรุลหิชันทานิพันติทีลายทายามปฏิปูอิธทมปีสังเครตระหนักณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวีหุ่นตุสิบสามปูสดทามปูสดสวรัตตาหเวชิตังเสยโยยจังยัอิตราปะชาอัตตาทันตัสสะปูสสะนิจังสัตยะตัจาริโนเนวะทิโวนะคันดาโพนะมาโรสาภโมนะชิตังอปะชิตังกยิลาตะท้าลุเบสด เช่นตูโน่สิบสี่เบลสวดแกตโปรสูตรภาสิตามิทังเตนะภาควาวตาชนะตาปัสสตาอารหัตาสัมมาสพุทธินะเอธะตุมเหมาอนุสาวรีนามะปรมะปรยามะอิติกิลายามาปิตากัสัมปะธานีนามาตักกะเหตุมาเนียค่ะเหตุนามะอกาลาปาริวิตัเกนามาทินทินิชนะคติยามะพะพัลลุปัตยามาสมโนโนโนรุยธาตุเมเฮอัตตนาวัชนียธาอิมิธรรมะอกุสลา อิเมธรรมาสาวัชฌอิเมธรรมวินิขรัหิตาอิเมธรรมัสมัตาสมาธินนาอหิตายาทุขยัสงวาตติอัฏฐตุเมเหปัชชะเฮยะธาตัฏยะธาตุมเหอตัณนาวัชนียะธาอิเมธรรมากุศละอิเมธรรมอนาวัชฌอิเมธรรมาวินิยุปัสสธาอิเมธรรมัสมัตาสมาธินหิตายาทุขยัสงวาตติอัฏฐตุเมเหตุเมเหตอุปัสัมปัชชวิหาเลยะธาติ สิบห้าปุสวดอุปนิยสุอุปนิยติชีวิตตปามยุงชรูปนิสันสันติตานาอิตังพยังมรณดเป็ขามโนปุญญานิกายิราธาสุข้าวะหานิอุปนิยติชีวิตตปามยังชรูปนิสันสันติตานาอิตังพยังมรณดเป็ขามโนโลกามิสังปัชยิสันติเปิโคโยธากายนะสังยโมจจยวาจาอุทาเจตสซาตังตัสะเปศสะสสุขายาโหติยังชีวะมโนปะกะโลติปุญญงธัมโมหะเวลคติธัมมะจารีธัมโมสุจินโนสุขะ มาวะฮติเอานิสังโซทเมสุเจเนนทุกติขจติธรรมจารีสภีสังขละอนิจติยธาปัญญายปัสติอธนิพิเนติทุเสัมควิสุริยาสภีสังขละทุกติยธาปัญญายปัสติอธนิพิเนติทุเคสัมคิสุริยาสธรรมะอนันตเดียธาปัญญายปัสติอธนิพิเนติทุเคสัมภคมิสุริยาบทสวดธรรมทบทสวดอปนกาดกอัปนากา e ธานาเกตุยหุตกิกาตััญญเมทวีตังคนยอัปนาการภาหุงเวสนัญติปะ พาตานิวานีเจะอารามลุคเจตยานิมนุซาพยาตันชิตานิตังโคสานังเคมังนิตังสมุตตมังนิตังสลามังคมัสภะทุคภะปุจจติโยจจพุทธจาธรรมจาสังฆจารนราคาโตจตาริอาลยสัจานิสัมมปัญญยาปสติทุครัทุกขะสมุปปาทางทุกขะสะจิตจะจะอติกรรมาอริยสัจอัตถัิอัตถังคิกังทุกขุปะสะมมาขามินังเอตังโคสานังเคมังเอตังสมุตตมังนีตังสมาคมัสภะทุคภะปุจจติ สิบเจ็ดบวสวดพันเทการตะคตะอดีตังนานะวะคะเมยานาปฏิอังเคนาคาตังบุคคลไม่คนนึกถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะถาดีตัมปะหินันตังอปัตันจะอนาคตังบุคคลใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นแล้วไปแล้วสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นยังมาไม่ถึงปัจจุบันนั่งใจโยธามาตตาตถาวิปัสสติอสังหิหลังอสังกุปปตังวิธานมานุผลุหิเยกบุคคลในเห็นแจ้งถ้าปัจจุบันไม่งอนงั้นไม่คอนแคนทำนั้นได้บุคคลลนนนนนัั้้้พึงงเเจริญญาห่ใปูบุอชี กิจจะมาตัปังโกชยามารณาสุเวเพื่อทำความเพียรเสียในวันนี้แหละให้เราจะรู้ความตาในวันพรุ่งให้ิโนสังคารันเตนะมาฮาซีเนนามาจุลาเพราะความเพียรกับมมาจุลาผู้มีเสนาใหญ่ยังไม่มีกันทั้งหลายเอวังวิหาริมาเตมิอโหุรตามาตินที่ต่างเพียงต่างวีพันธ์กะระโตติสันโตอาจิคาเตมุนิติพัมุนิผู้พูดสงบเยี่ยมเรื่อบุคคลผู้มีปกติอย่างนี้มีความเพียรไม่แก่ครั้งทั้งวันและทั้งคืนนั่นแหละว่าผู้มีลาตินจะเลืด้นเประการชนิดแล สิบแปดบุสวดพินาศประสามีคณะปารถาชราธโมุหิชรังอนาติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะรู้พึงความแก่ไปไม่ได้พิญาทิธามุหิพิญาทิอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรู้พึงความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมุหิมรณังอนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะรู้พึงความเจ็บไข้ไปไม่ได้สเพหิเมปิยิหิมนาเปหินานาพอบวิุษพโบุรุษเราจะเราเป็นต่างเคนจะต้องพากจากของรักขคนจะเลยทั้งหลายทั้งปวง กรรมสกมิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพุทธุกรรมปฏิสานาเรามีกรรมเป็นของของตัวมีกรรมเป็นผู้มีผลมีกรรมเป็นแรงเกิดมีกรรมเป็นผู้ตามมีกรรมเป็นผู้อาศัยอย่างกรรมกริสามีวาปปะกังวัตสัทยาธรรมภิวิสณมีเราทำการใดไม่เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาเกิดเจ้ากนั้นเรคนรทำเพรนั้นจุไปเอวังอภิอภิทังกัณฑาวิกิตตัมคัง สิบเก้าบัส่วนเทวตาอุโยชนณคาถาทุกขปตาเจนิทุกขาพยาปตาเจนพยาโลกปตาเจนิโสกาโนตุสภีปิปานิโนเอตวตาจามิสัพพะตังปุญญาสะพะตังเทปสัพเพเทวานุโมทันตุสภะนิสัมปติสิทธิอาทานานัชธันตุสัทยาสิลาลักขตุสภะสัพเพพุทธาภระปตาปัญเกนะจัารพญรัตนานจารทสศนังหลักข้ามพันธามิสะพะโส ี่สิบบทสวดเทวตาปันธิธานคนายาเทวตาสันติวิหารวาสีทุเปคเลัพุทธิคเลตยเตงเต็งตาตามานีนะพระวันตุพุชิตาสุทิกรุตเตถามิหารมาทะเลเทลาจามชานาวากาจ่าพิฆโหสารมิกาธานาปฏิอุปัสกาขามาจะเทสันนิฆามาจะอิสราสุขสำปัญญาพุทธาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผุ้ชายเยปิจะอัตถสัมภาวะสัมภาวะสังเซตชะตาอราอัทโอปาปฏิกานิยอนิกังธรรมวรังปฏิจะ เจสเพปิโุขัสตาทุกขยังยี่สิบเอ็ดสสสพปัญธิธานาคาาปุญญสิธานิกาตาจัยานนนิกาตานิมีแตสาา่สัจจะสภาคิโนโหตูสันตานาปะปะมานากาเยปยาคุณาวันตาจามัยหฮังมาตาวิตาทายโยทิธาเมจจะปยิทิธา,า,าวาอันเยมตาตาตเวรินโนสัน ตาสันติทิโลก็สมิงเตเครหาวิชาจตุโยนิกาปันตีกัจตุโวการาสันสันตภาวะมวิยาตามีปณิธานเมอนุโมทันโตเตสยังเยจิมังนะปะสันติมยาทินานาปุญญาณงอนุโมทนาหิุูณสภีสตาสนาหุตุอว like, ิลาสุขาชีวินโนเคมาปะทันจาปะปงตุเตสะสังศิรานุภาขอใช้ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีสมบูรณ์ข้าพเจ้าที่ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วชนเรานที่ คือโชเลดไดเป็นที่รักผู้มีคุณและมณามบิดาของเขาพเจ้าเป็นต้นเดียวเขาพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นแลสัรงทั้งหลายเองที่เป็นกลางและมีเมยกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันท่าและขันหนึ่งหละขันสี่ทั้งเจ้าอยู่ในภูมิร้านและดภูมิใหญ่สารเรอดไดทราบไม่ทราบการให้สมบูรณ์ข้าพเจ้านี้ขอที่เมย์หลายจึงแจ้งแก่สารรนั้นเพราะเหตุคือหนุ่มทธนาบนทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วจึงแจ้งขอสารทั้งปวงจงอย่ามีเวยอยู่ไปซึ่งซึ่งเธอแล้จนถึงอหนาอันจดเอ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่หานอนุภาพแห่งความเพียรได้ทรงในการบูชาพระตถาคตโด้วยการสัญญาบูชมวลพระสุดพระปรีและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขออุทิศผลจากดูไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทั้งโลกและทางธรรมขอเทพเทพาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวัญญาบูชมวลพระธรรมะเหล่านี้เมื่อนโมทนาบุตรเมื่อเหี่งแก่ข้าพเจ้าได้ถึกมงความพียงเพรย์ปรีพินาตลอดจนถูกมงคลั่งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยนด้วย อนุภาพแห่งปพประบิลีและข้อมูลในพภาคต่างๆ,ๆขอจงสำเร็จสิทธิทุกประการเถิด